Toyota Prius นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่เราได้ลองขับในครั้งนี้นะครับที่บุรีรัมย์นะครับแม้ว่าเส้นทางจะไม่ได้ไกลมาก แต่ก็ได้ลองในเรื่องของอัตราเร่งที่ดี แต่สิ่งที่ผมแบบจับอาการมากกว่าคือในเรื่องของ handling ครับพยายามที่จะเก็บความรู้สึกอาการที่จับได้มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับว่า Prius ตัวใหม่นั้นมาพร้อมกับแพลตฟอร์ม TNGA Generation ที่ 2 นะครับขับดีมากๆ ใช้คำนี้ได้เลย คือเนียนทั้งในเรื่องของ handling พวงมาลัย ช่วงล่างการเก็บอาการการเข้าโค้ง การเก็บเสียงนะครับหรือแม้แต่material ด้านในนะครับเรื่องของตัวเบาะวัสดุต่างๆ ที่เอามาใช้มันเนียนขับดีไม่เคยคิดเลยครับว่ารถโตโยต้าจะขับได้ดีถึงขนาดนี้นะครับเรียกว่านี่เป็นรถยนต์โตโยต้าที่มีคุณภาพมากๆเลยขายไทยซื้อไว้ยังไงก็คุ้ม เพราะว่ารถมันขับดีมากๆ หน้าตาดูสปอร์ตใช้งานได้ทุกวันประหยัดน้ำมันถึง 28.6 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้คือจากการเคลมของโตโยต้า เคลมไว้สูงมากนะครับ เห็นไหมครับว่าใช้งานจริงๆ ยังไง 20 กว่าคุณทำได้แน่ ๆ แล้วก็ดูหน้าตาตัวรถครับ นี่เห็นไหมผมพาไปดูตัวรถมาแล้วนะครับ แต่นี่เป็นสีที่ดูแบบสปอร์ตเลยนะครับ ไฟหน้านะโฉบเฉี่ยวนะครับ ดูทันสมัยแตกต่างนะ เป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นรถที่มีเอกลักษณ์นะครับ มีเซ็นเซอร์ทางด้านหน้ามาให้ 6 ตำแหน่งไว้เลยทีเดียว แล้วก็มาพร้อมกับระบบควบคุมตัวรถนะครับ พวก Adaptive Cruise Control ควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน อันนี้จัดเต็มอยู่แล้วนะครับ แจ้งเตือนการชนทางด้านหน้านะครับ Blind Spot Rear Cross Traffic Alert ตัวนี้มากับยาง Yokohama Blue Earth GT นะครับ Make in Japan อันนี้คือสเปคญี่ปุ่นก่อนนะครับ แล้วก็เป็นไซส์ยาง 195 50 R19 นะครับ จะเห็นว่ายางเนี่ยด้านหน้าหน้าไม่กว้างเยอะเนาะ ก็จะทำให้ในเรื่องของการขับขี่นะครับ ประหยัดน้ำมันด้วย ลดในเรื่องของแรงเสียดทานนะครับ หลังคานะครับจะลู่นะ เป็นหลังคากระจกด้วยเห็นไหมเป็นซันรูฟนะครับด้านบน แล้วดูครับว่าหลังคาต่ำมาก สปอร์ตไง นะ และยังคงคอนเซปต์ของความเป็น Prius นะครับ ลากตั้งแต่แนวฝากระโปรงนะครับ จนถึงด้านท้ายของตัวรถเห็นไหมนี่คือเอกลักษณ์ของ Prius เลย แล้วก็นี่ฮะด้านท้ายนะครับ เราเห็นเซ็นเซอร์ด้านท้ายตั้งแต่ด้านข้างเลย นะ อีก 6 ตำแหน่ง และดูฮะขนาดฝุ่นเลอะแบบนี้ ยังสวย นะมันมีความ motional นะครับ แล้วด้านในก็ใช้งานง่ายนะเห็นไหมโลโก้โตโยต้ามีไฟแบบ LED light bar นะครับ นี่ฝาท้ายไฟฟ้า นะเปิดยกทั้งกระจกนะครับ โอ้โห นี่ ยางอะไหล่ นะ เนื้องานนะครับสามารถพับเบาะนะครับ แล้วเรียบได้เลยนะครับ แยกพับนะครับเป็น 40 60 ได้ นี่ เห็นไหม น่าใช้มากนะครับขับดีจริงๆใครที่แบบรอขับอยากได้รถขับดีๆนะครับเดี๋ยวรอแค่ราคาเท่านั้นเอง ขับดีเหลือเกินนะแล้วก็อัตราเร่งอาจจะไม่ถึงขั้นหวือหวามากแต่ไม่ได้อืดเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นรถที่แบบน่าใช้จริงๆนะ ภายในเนี่ยถ้าเรามาดูกัน นี่นะมือเปิดประตูนะเปิดตรงนี้ปุ๊บ เบาะนั่งแถวที่2นะครับดูดีไหมแล้วก็เป็นรถที่เบาะนั่งแถวที่2แม้ว่าตัวรถเนี่ยจะไม่ได้มีพื้นที่ห้องโดยสารนะที่ดูแบบใหญ่โตมโหฬารแต่ก็ยังดูโปร่งนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยเห็นแบบนี้เนี่ยฐานล้อ 2,750 มิลลิเมตรนะครับก็ไม่มากไม่น้อยคือเหนือกว่าพวก C segment แล้วนะแล้วก็ 2,700 เนี่ยถือว่ามันได้ในเรื่องของพื้นฐานตัวรถนะครับที่ดูแบบ มีพื้นที่ภายในห้องโดยสารนะเพราะฉะนั้นเวลาเรามานั่งที่เบาะแถว2เนี่ย ไม่อึดอัด นะครับไม่อึดอัด นี่ ที่เท้าแขนนะครับเห็นไหมครับว่าบางอย่างคล้ายๆกับใน BC4X นะนี่นะหน้าจอตรงนี้นะครับเสียดายนะหน้าจอตรงนี้มันยังไม่ค่อยแบบคมชัดมากนักนะครับแต่ก็ได้หน้าจอ ตรงนี้นะครับตรงกลางเนี่ยค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับมีการบอกการไหลเวียนของพลังงาน พวก แผงระบบปรับอากาศต่างๆแต่อันนี้มันน่าจะเป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับไม่แน่ใจว่ามาถึงเนี่ยอาจจะตัดบางอย่างออกไปหรือเปล่านะครับเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าครับก็ผลักเอาตึ๊ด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 นะครับมีเบรกมือไฟฟ้ามี EV Mode ให้พวงมาลัยโอ้โหนุ่มนวลเนียนมากนะครับจับกระชับมือนะระบบความปลอดภัยระบบช่วยเหลือการขับขี่ครบเลยนะครับแล้วดูฮะเรื่องของ detail นะครับ Ambient Light การตัดเฉดเนื้องานต่างๆนี่บุนุ่มมาให้วัสดุต่างๆค่อนข้างดูเป็นรถที่มีความสปอร์ตและอบอุ่นในคันเดียวกันคือเป็นรถยนต์นั่งที่ใช้เป็นรถครอบครัวก็ได้ด้วยนะครับกระจกตัดแสง auto ไม่พอปรับมาเป็นกล้องด้านหลังด้วยชัดเหมือนกันเนี่ยนะนี่อีกนะครับดู กระจกนะครับ หลังคาแบ่งเป็น2ฝั่งหน้าหลัง มี USB Type C ให้นะครับด้านใน2ตำแหน่งเนี่ย แล้วก็มี Wireless Charge ให้อีกตรงนี้นะครับเสียบโทรศัพท์เข้าไปทางด้านข้างช่องวางแก้วน้ำอีก2ตำแหน่งนะครับเบาะนั่งกระชับลำตัวดีนะครับมีกล้องรอบคันให้ด้วยเห็นไหมกล้องชัดนะครับครั้งนี้ แล้วก็ เวลาเรามานั่งขับนะครับโอ้โห feel ดีอ่ะ ไปครับ โอ้โห แรงเลยฮะ100แล้ว โอ้โหไปถึง111เลยเมื่อกี้ จริงต้องเบรกครับ soft brake โอเค ดูเรื่อง handling นะครับ เอาให้กี่รอบอะครับพี่
คันละรอบครับ
อ๋อคันรอบเองเหรอ
ใช่
โอ้แบบไม่มีโอกาสได้ทำอะไรเลยนะ เมื่อกี้ไม่กล้าแบบเข้าโค้งแรงเลยอะ
เดี๋ยวมี slalom ครับอันนี้เดี๋ยว Ride Comfort
ครับผม
ตรงนี้ Test Ride Comfort
โอเคครับ แต่ก็นุ่มแล้วนะครับ นี่ขนาดขับเร็ว
ใช่ อันนี้จะเป็น TNGA แบบ gen ที่สองนะครับ
เจน
มันจะเพิ่มเรื่อง rigid แล้วก็ความเงียบ
handling ดี ขนาดเสียงยางยังเบาเลยครับ
เดี๋ยวออกวันนี้จะเป็น slalom นะครับ
ครับผม
50
ต่อแถวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โห รอบเดียวเองเหรอครับ โอ้โห
ใช่
รอบเดียวเองอะ
คันละรอบ
ยังไม่ทันแบบว่า แต่รถขับดี รถขับดีครับ อันนี้ผมลงได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนก็ได้เดี๋ยวรอให้สองคันนี้ไปก่อนก็ได้
หรือว่า อ๋อ ครับโอ้คุณผู้ชมครับขับเนียนเลยพวงมาลัย handling ดี หนังนุ่มด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยคือขนาดเป็นคอนกรีตนะครับ แต่อาการที่รถมันแบบมีอาการ body roll น้อยเลยขนาดแบบเข้าโค้งเนี่ยแรงๆนะครับ รถยังค่อนข้างที่จะเก็บอาการดีมาก แล้วก็ feel นี่มันไม่เหมือน Hybrid นะ feel เป็นเหมือนแบบเป็นเหมือน EV เลยอะเป็นเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าเป็น BEV เลย ถ้าเกิดมาขับแล้วจะชอบเลย ทัศนวิสัยโดยรวมผมว่าเป็นรถที่ดู compact นะครับ คือดูแบบไม่อึดอัด แต่ก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โหขับดี ขับดีเลย